คณะสงฆ์วัดยานนาวาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวานำคณะสงฆ์กระทำสามีจิกรรมสมเด็จพระราชาคณะตามธรรมเนียมสงฆ์ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามรับพิธีสามีจิกรรมจากคณะสงฆ์วัดยานนาวาโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวารองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่สองนำคณะสงฆ์วัดยานนาวาพระราชวชิโรดมพระศรีวชิราภรณ์รองเจ้าคณะภาคแปดตลอดจนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวากระทำสามีจิกรรมตามธรรมเนียมของสงฆ์ก่อนจะเข้าพิธีสามีจิกรรมที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามต่อจากนั้นกระทำสามีจิกรรมต่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เนื่องในวาระของการเข้าพรรษาซึ่งในทางพุทธศาสนาถือเป็นธรรมเนียมของสงฆ์ที่ภิกษุสามเณรจะปฏิบัติเพื่อสร้างความสามัคคีต่อกันสามีจิกรรมจึงหมายถึงการขอขมาโทษและการให้อภัยกันในทุกโอกาส